สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสลามกัน นี่เลย อันนี้เก็บไว้สองเดือนนะ เก็บไว้สองเดือน เนื้อยังดีมากๆเลยนะคะ ตอนแรกเนื้อมันดีมากๆ ตอนแรกเนื้อมันเหลว แล้ว แล้วก็เมื่อกี้เราก็ไปใส่น้ำยาทำสลามมานะ เนื้อมันก็นิ่มๆแล้ว แล้วก็จะมาดูท่าแท้ของมันเลย นี่ค่ะ ยืดได้ยาวมากๆเลยนะคะ เลยกล้องไปเยอะมาก เพราะมันอันใหญ่แล้วก็ยืดได้ยาวมากเลยนะคะ แล้วมันก็นิ่มมาก แล้วมันก็มีเสียงจิ้มที่ฟินมากดูนะ มันไม่ฟินดูนะ เราต้องจิ้มตรงนี้ โอเค ก็ได้พอตัวนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้เราบอกวิธีการทำน้ำยาทำสลามของเจ้าตัวนี้ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย